หันไปดูโทรศัพท์แป๊บเดียวเองอะผ้าไหม้อีกแล้วว่ะดูดิ อารมณ์เสีย อืม เรา search สิ เตารีด รีดผ้าแล้วไม่ไหม้ Philips Perfect Care เตารีดระบบแรงดันไอน้ำรีดผ้า ไม่ไหม้ มีจ้า
เพราะ Philips มีเทคโนโลยี No Burn การันตีไม่มีผ้าไหม้นี่ขนาดผ้าพันคอผืนโปรดของเก๋นะคะ เก๋ทิ้งเตารีดทิ้งไว้แบบนี้ ก็ยังไม่ไหม้เลยค่ะ งานรีดผ้ากลายเป็น งานชิลๆมากเลยค่ะ
Oh my god
และเตารีด Philips ยังฉลาด ไม่ต้องปรับความร้อนใดๆทั้งสิ้นเลย สบายค่ะ และไอ้น้ำเขานะคะ แรงมากเลยค่ะ
Philips มีเตารีดที่การันตีผ้าไม่ไหม้ ไม่ต้องปรับอุณหภูมิ แถมมีให้เลือกหลายแบบด้วย ผ้าไม่ไหม้ no burn no burn นะจ๊ะ ถึงแล้วนะคะ วันนี้ตั้นมาที่โฮมโปรจะมาดูเตารีดกันนะคะ วันนี้เราเปลี่ยนมาใช้ face shield กันบ้าง เจอแล้วจ้า การันตี no burn นะคะ อลังการมาก แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะต้องใช้รุ่นไหนดี คือนอกจากที่มันจะ no burn แล้วอะตอนนี้คือเขาบอกว่ามันจะอ่านอุณหภูมิได้เอง ก็คือแบบเนื้อผ้าแบบนี้มันจะไฟแรงเอง เนื้อผ้าแบบนี้คือเราไม่ต้องมานั่งกดไม่มีสวิตช์เปลี่ยนไฟอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราให้พี่เขามาอธิบายให้ดูอีกทีว่าว่ามันเป็นยังไงละกันเนาะ เพราะเราก็ยังไม่เคยใช้ สวัสดีค่ะ มีหลายรุ่นมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตรงนี้ก็คือเป็นแบบที่ไม่ไหม้หมดเลย คือผ้าไม่ไหม้แน่นอน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ผ้าแน่ไม่แน่นอนค่ะ
แน่นอน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราให้พี่อธิบายให้ฟัง อ๋อ เฮ้ย แต่พี่เขาวางไว้นานมากแล้วก็ไม่ไหม้
รีดได้เลย ใช่ค่ะพวกนี้ไม่ไหม้ค่ะ ถ้าเราไม่อยากรีดเสื้อตัวนี้แล้วนะคะ คุณผู้หญิงเปลี่ยนเสื้อผ้า เราไม่ต้องคัดแยกเลย ผ้าตัวนี้จะบางกว่าตัวนี้ใช่ไหมคะคุณผู้หญิงแค่เปลี่ยนเนื้อผ้าค่ะ
อือหือ ใช่
เราก็สามารถวางปุ๊บ จับเตารีดวางลงไป เค้นไปเบาๆ ไอ้น้ำก็ออกให้เราเลยโดยอัตโนมัติ
โอ้โห
ไม่ต้องปรับอุณหภูมิเนื้อผ้าค่ะ วางไว้ก็ไม่ไหม้ค่ะ เราไม่ต้องมาเรียงลำดับว่าผ้าหนารีดก่อน
เฮ้ย
ผ้าบางรีดทีหลังใช่
ผ้าบางรีดทีหลังอ๋อไม่ต้องมานั่งทุกที่คือทำที่บ้านคือต้องแบบนั่งคอยหมุนเพราะว่าเสื้อเรามีหลายแบบหลายผ้ามาก
เราไม่ต้องเลยค่ะ ใช่ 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 ลูกค้าส่วนใหญ่จะมีปัญหากับเนื้อผ้าแบบนี
ถูกต้องค่ะ
้ วางปั๊บหายไปครึ่งผืนเลยใช่ไหมคะ
ถูกถูก
ตัวนี้นะคะ สังเกตพนักงานวางเลยค่ะ แล้วก็รีดได้เลย
ไม่ได้ปรับ
แค่แตะไอ้น้ำเบาๆเห็นไหมคะ เรียบกิ๊บ
ไม่ได้ปรับเลย
ไม่เกิดปัญหาไม่
อันนี้คือเป็นแบบหม้อต้มใหญ่
ใช่หม้อต้มใหญ่เราเรียกว่าหม้อต้มแรงดันนะคะแยกแท้งน้ำให้เราเลยเหมาะกับครอบครัวใหญ่รีดผ้าทีละเยอะๆหรือว่าร้านซักรีดก็ได้ค่ะ
หม้อต้ม อืม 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 อ่า
แข็งแรงทนทาน ส่วนตัวนี้
ค่ะ
จะเป็นครอบครัวเล็ก
อือหือ
สองคน No Burn รีดผ้าไม่ไหม้เหมือนกัน
อ
ใช่ค่ะ รีดผ้าปริมาณน้อย
ืม
ส่วนตัวนี้เหมาะกับลูกค้าคอนโด หรือไม่มีพื้นที่ในการใช้งานใช่
อ๋อ
ไม่ต้องกางโต๊ะค่ะ
อ๋อ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะให้พี่เขาสาธิตให้ดูนะคะว่ามันใช้งานยังไงบ้าง เดี๋ยวเราเอากลับเอากลับไปบ้านเราจะได้ใช้ถูก เปิดแล้วเราก็
ใช่นี่ค่ะ อย่างผ้าปักเลื่อมอย่างนี้ เรารีดทับได้เลยค่ะ
ไม่ดูดพลาสติกใช่ป่ะคะ
ไม่ดูดพลาสติกค่ะ แล้วก็ไม่ทำให้ผ้าขึ้นเงา เตารีดก็ไม่เสียหายนะคะ เพราะเป็นหน้าหลอมอย่างดี
อ๋อ
นี่ค่ะ ดึงตึงๆ แล้วก็รีด
อืม ถ้าแบบขี้เกียจกด
ค่ะ ขี้เกียจกดเมื่อยมือ เรากลัวนิ้วล็อก
อ่า
เราก็กดคลิกคลิกสองครั้ง แล้วจับแค่ด้าม แล้วก็รีดได้เล่ยค่ะ
อาจับแค่ด้ามรีดได้เลย
ใช่ค่ะ
โอเค
ตัวนี้ถ้าผ้าเราหนาเราสามารถเพิ่มพลังไอน้ำได้ด้วยนะคะ
ก็คือ
ด้วยการที่คุณผู้หญิงกดคลิกหนึ่งครั้งค่ะ
กดคลิกหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งหยุด แล้วก็กดก้อนเมฆเลื่อนไอน้ำได้เลยค่ะ ลองดูค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ อย่างนี้เราก็กำไกล
อ๋อนี่มันก็จะมันก็คือมันก็จะปรับให้แรงขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วคือตรงนี้คือที่เติมน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เวลาเติมน้ำเราเติมน้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะ เราแค่ถอดแท้งตัวนี้ ที่สำคัญตัวนี้ไม่ต้องล้างตะกันนะคะ หลังใช้งานเสร็จคุณผู้หญิงแค่ปิดเครื่อง แล้วเอาน้ำไปเททิ้งแค่นั้นจบการดูแลรักษาค่ะ
อือฮึ แค่นั้น ก็คือเราสามารถรีดแบบ
ในเสื้อเชิ้ตใช่ค่ะ ผ้าที่มีความหนามากขึ้น หรือต้องการรายละเอียดมากขึ้น คุณผู้หญิงก็สามารถรีดได้เลย ตัวนี้รีดผ้าไม่ไหม้ แล้วก็มีฮีตเตอร์ตรงนี้ แค่เราเข็นเตารีดเบาๆก็รีดได้แล้ว
อ๋อ อ๋อ บางทีแบบพวกเตารีดที่เป็นเหมือนไอน้ำแบบเนี้ยค่ะบางคนมันเขาจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเรียบมากอะไรอย่างเงี้ย
แผ่นพ่นรีด ใช่ มันแบ่งเป็นสองประเภทค่ะ มีแบบหัวพ่นที่ไม่มีตัวฮีตเตอร์
อ่า
แต่ของฟิลิปของเราทำแบบพ่นรีดที่มีฮีตเตอร์
ค่ะ อ๋อ
และเป็นแบบแรงดัน รีดได้เลย
เหมือนเดิม ก็คือเหมือนเตารีดแบบที่เวลาเรารีดปกติเลย ก็ตอนนี้ตัดสินใจได้แล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราได้ลองแล้ว อยากจะบอกว่ามันสะดวกมาก แล้วก็รีดง่าย ไม่ต้องกางโต๊ะ แต่ก็คือเหมือนกางโต๊ะรีดผ้า ไม่ต้องมานั่งปรับว่าแบบมันจะต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ แล้วก็รับรองว่าการันตีผ้าไม่ไหม้แน่นอนนะคะ ที่แตนเอาไปก็คือแตนสั่งไปเป็นรุ่นนี้ จี ซี หกสองแปด นี่หลังจากที่ดูแล้วก็คงจะอยากได้กันแล้วใช่ไหมคะสำหรับเพื่อนๆนะที่สนใจเตารีด Philips No Burn นะคะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามสามารถเข้ามาดูได้นะที่บูธของ Philips เลย หรือว่าจะซื้อออนไลน์ก็ได้ค่ะที่ homepro dot co dot th เข้ามาดูเข้ามาลองกันแล้วจะแบบคือต้องหิ้วกลับบ้านแน่นอนอะวันนี้แตนไปกันแล้วนะคะ